นะ
อ่ะ
ค่ะ
เกรซค่ะก็คือหลังจากที่โพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการชี้แจงแล้วก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวไปแล้วเมื่อวานแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดใช่ไหมคะจากเพจ
มันเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับเพจนั้น
ใช่ค่ะ คือคือเขายังไม่หยุดนะคะเขาก็ยังคงยิง
อืม
boost post ต่อ คือเกรซทราบเรื่องเนี่ยวันจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยตอนเช้าก็ได้โพสต์เลย แต่ว่าสรุปแล้วตอนเย็นลองทักไปดูซิว่าเออ
อืม
มันเออมันอะไรยังไงจะมี feedback ยังไงสรุปเขาก็ยังไม่หยุด ก็ยังทำการหลอกอยู่
อืม
ยังการทำการหลอกชักจูงโน้มน้าวให้ร่วมธุรกิจอยู่โดยการที่บอกว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ย
เออ ครับอันนี้ทักไปแล้วแบบเขาตอบอะไรมามั้งไหมครับเกี่ยวกับ
อืม
ตอบค่ะตอบมาค่อนข้างเยอะ
ตอบมาว่า
อืม
ว่าอะไรบ้าง
ตอบมาค่อนข้างเยอะก็คือให้เพื่อนทักไปแล้วเขาก็บอกว่า เอ่อสนใจมาร่วมลงทุนลงทุนทำธุรกิจด้วยกันไหมใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ๋อก็ยังเชิญชวน
อืม
ก็ยังคงหลอกล่อเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอหลักฐานเขาก็ส่งชื่อบริษัทส่งอะไรมา
อืม
เหมือนปกติอะค่ะสไตล์มิจฉาชีพอะไรเงี้ย
คือทำเป็นระบบเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะเขาเขาทำกันเป็นระบบอะค่ะก็เชื่อว่าชื่อที่เขาใช้บริษัทที่เขาใช้ที่ส่งให้เรามันไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมนั่นแหละค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะทำเรื่องในการปิดเพจ
เกรซพี่ขออนุญาตถามจากการที่ทราบว่ามีผู้เสียหายอะ
อืม
อืม
เยอะขนาดไหนครับจากที่เกรซทราบมา
เยอะมากค่ะหลายสิบคนแล้วเงินก็เป็นจำนวนแบบหลายแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่เท่าไหร่คงต้องไปสอบถามกับทางตำรวจอีกทีนึงสำหรับคนที่แจ้งความกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนั่นแหละเกสก็เลยแบบว่า
อืม อืม
ในส่วนที่เกสสามารถทำได้แล้วก็เลยอยากทำให้เรื่องมันจบเร็วขึ้นอยากให้ผู้เสียหายทุกคนได้รับเงินคืนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยอยากจะมามาที่นี่เพื่อมาปิดเอ่อปิดเพจนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนเกรซเองก็มีความกังวลด้วยเพราะว่าแบบผู้พอหลังเราโพสต์ไปก็เห็นบอกว่ามีผู้เสียหายก็ยังทักมาบอกเราว่าโดนเหมือนกัน
ใช่ ก็มีผู้เสียหายทักมาเรื่อยๆในเลยในในใน
อืม
ดี เอ็ม แล้วก็ในแบบใน
อืม
ทุกช่องทางของเกรซอะค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ทักว่าเออเห็นเพจนี้มานานแล้วนะ เขาทำแบบนี้มานานแล้ว
อืม
ซึ่งตัวเกรซเองอะไม่ได้เล่น Facebook บ่อยขนาดนั้นแต่ก็จะมีเพจที่เป็น
อ่า
Facebook ที่ตัวเองร่วมเป็นแอดมินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเพจแฟนคลับของเราจริงๆอยู่ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เล่นแบบเป็น activate ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เห็นว่าโอเคมีเพจไหนบ้าง ซึ่งปกติแล้วเขาคนที่เขาชื่นชอบเราเขาก็โอเคอาจจะไปสร้างเพจแฟนคลับได้ แล้วก็ลงรูปเราอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนนั้นนะมันก็ไม่ได้เป็นอะไร เราไม่ได้ไปไปตามอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อน แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย มันเป็นกรณีที่เขาทำให้เราเดือดร้อนเสียชื่อเสียง
อืม
แล้วก็หลายๆคนก็มีการหลงเชื่อไปว่าเป็นเกรซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีการติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
เกรซที่มีแฟนคลับเข้ามาบอกเรานี่เขาโดนหลอกลวงนานขนาดไหนครับ
เออเขาโดนหลอกลวงมาก็สักพักนะคะ หมายถึงว่า เอ่อธุรกิจตัวเนี้ยค่ะธุรกิจที่ที่เขาแอบอ้างตัวเนี้ยมันถูกทำมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
หลอกให้สะสมยอดไปเรื่อยๆ
อืม
จนถึงหลายแสน
อืม
หลอกให้โอนเงินไปเรื่อยๆ เริ่มจากจำนวนน้อยก่อน
อ๋อ
พอเหยื่อเห็นว่ามีเงินเข้าในแอปจริงๆ ก็ทำการลงทุนเรื่อยๆ ซื้อของลงทุนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่
อืม ลงเยอะขึ้นเรื่อย
ไม่สามารถที่จะเอาเงินจำนวนนั้นอะ
อืม
ถอนออกมาใช้ได้จริงแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้อะไรเป็นประมาณประมาณนี้ค่ะ
เออเมื่อกี้เท่าที่ได้คุยกับ
เจ้าหน้าที่
เอ่อทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าใช้เวลานานไหมฮะเกณฑ์ในการที่จะปิดเพจนี้เลยอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานก็เลยก็เลยเดินทางมาที่นี่ค่ะ
อืม
ครับ
อ่าฮะ
บอกว่าวันหนึ่งถึงสองวันจะปิดได้ก็เลยอยากให้มันรีบปิดแล้วก็
อืม
พอเราเดินทางมาที่นี่ก็เลยอยากให้อยากที่จะประชาสัมพันธ์ฝากคนดูด้วยเพราะว่า
อืม
บางทีเนี่ยตอนนี้มิจฉาชีพมันมาในทุกๆรูปแบบ
อืม
แล้วเกรซก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง
อืม
แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยระมัดระวังในการที่จะซื้อของหรือการที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรหรือธุรกรรมการเงินทุกๆอย่างที่กำลังจะตัดสินใจทำนะคะ
อืม อืม อืม
ว่ามันมีที่มาที่ไปมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยก็เลยอยากจะอยากจะฝากทุกๆคนว่าเออมิจฉาชีพมันมาในทุกๆรูปแบบเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็
อืม
อยากจะให้ระวังนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ฝากผู้เสียหายหน่อยค่ะเกรซที่แบบว่าคนที่โดนหลอกเงินไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาไปแจ้งความยังไงแล้วมันสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ไหมยังไงบ้าง
ใช่อย่างอย่างที่เกรซเลือกทำนะคะก็จะเลือกทำเป็นการแจ้งความออนไลน์ก็จะทำให้มันสะดวกขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็ตรงกับ point ที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเรื่องมันเกิดในออนไลน์นะคะก็แจ้งความออนไลน์ซะว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้เป็นคดีในลักษณะนี้
อืม อืม
แล้วก็สามารถที่จะแนบหลักฐานอะไรต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มัน
อืม
get to the point เร็วขึ้น
อืม
แต่เกรซก็สามารถเป็นพยานให้กับผู้เสียหายได้เพราะไม่เราไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะก็ยังยืนยันว่าเราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลยแล้วเราก็คือผู้เสียหายหนึ่งคนด้วยซ้ำที่ที่เราโดนโดนที่โดนโดนแอบอ้างอะค่ะก็จะในกรณีนี้เขาก็จะมีความผิดทั้งกับตัวเกรซแล้วก็กับตัวผู้เสียหายที่เกิดขึ้นก็น่าจะโดนหลายหลายกระทงอยู่ค่ะ
สำหรับเกรซก็จะมีแค่เสียชื่อเสียงกับโดนแอบอ้างถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ